นะฮะ และขอเชิญตัวแทนนะครับจากอำเภอพลนะครับ รับมอบกล้าไม้นะครับ
ประมงมาพี่โบด
นะครับ
ใกล้แล้วแล้ว
นะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับ น้องๆหนูๆนะครับ เข้าร่มก่อนก็ได้นะครับ นะฮะ ตัวแทนจากอำเภอแวงใหญ่นะครับ
จับ จับ จับ
ตัวแทนจากบ้านถลุงเหล็กนะครับ ตัวแทนจากบ้านป่าติ้วนะครับ ตัวแทนจากบ้านหัวคูนะครับ ตัวแทนจากบ้านโนนหอมนะครับ ตัวแทนจากบ้านโนนศาลานะครับ ตัวแทนจากบ้านโคกศรีนะครับ นะฮะ นะครับ ตามรายชื่อนะครับ เก้าหมู่บ้านนะครับผม นะครับ ตัวแทนจากบ้านถลุงเหล็กนะครับ ตัวแทนจากบ้านป่าติ้วนะครับ ตัวแทนจากบ้านโนนหอมนะครับ ตัวแทนจากบ้านเพชรใหญ่ด้วยนะครับ
ได้หัวละบาท
นะครับ ท่านที่ได้รับกล้าไม้แล้วครับ อย่าเพิ่งลงไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานสักเล็กนิดนึงนะครับผม นะฮะ วันนี้นะครับเราจะอยู่ด้วยกันนะครับ ทั้งวันนะครับ รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาชมโปงลางกันต่อนะครับ วันนี้นะครับน้องๆจากโรงเรียนเมืองพลพิทยาคมนะครับ จะมาเล่นโปงลางให้เราดูนะครับ นะครับ น้องๆก็ได้รับรางวัลที่ 1 นะครับ จากรายการลูกทุ่งไทยไชโยนะครับ วันนี้ทั้งวันเลยครับ วันนี้นะฮะ